Rap Battle ทศกัณฐ์ versus พระราม Ready Fight ถึงคราวมาคิดบัญชีตอนที่แกแย่งสีดา แกคงหามีเองไม่ได้ก็เลยทำทุกวิถีทางกรุงลงกาต้องลุกเป็นไฟเพราะมัวแต่เฝ้าสีกา เอาไปเลยสามคำเบาๆ เช่าหนีมาเมืองโทมีตีนกาทตีตราเป็นกาลี กองทัพไม่กรีธาโมปรีดากับนารีพีอาวตีมาทุกเขตแคว้นธานีลีลาเหมือนปรีชาแต่ว่าแพ้พาลีทัพพระรามหน้ากระดานฟาดกระบาลยักษ์ตัวพานที่เที่ยวไประไปรานจนเทวดาต้องบอกว่าน่ารำคาญคาดประมาณข้าจัดการไม่น่าจะนานแกน่าจะคลานก็เหมือนวันนักกษัตริย์ที่ข้ามนภาลงมาเพื่อฆ่าจันทานแกใช้อำนาจในทางที่ผิดไม่มีใครเบรกได้แกพังเป็นกองพเนินกระเจิงจนเกินจะปฏิเสธง่ายอยู่ทำลำพองตะเกิงจะเตือนความเดิมไม่พอจำเหตุได้ว่าที่แกมี10กันมี20กรเพราะข้านั้นเสกให้แกเป็นนนทกก็กลายเป็นทศกัณฐ์เพราะไฟร่านารายจำแรงเป็นหญิงมาฆ่าแกตายแกควรละอายบ้างเกิดใหม่แล้วมีพลังก็ยังทำพังแบบไม่มีใครคาดเป็นคิงแต่ทำตัวไพร่เดี๋ยวมาไล่กลับไปล้างตีนที่ไกลลาดถ้าร่างนารายณ์ของข้าไม่ลั่นวาจาเอาไว้ ชาตินี้แกคงไม่มีสิทธิ์
ไม่ต้องพูด แกมันปอดแหกตั้งแต่เจอข้าเมื่อชาติที่แล้ว ใช้วิธีสกปรกฮะนารายชนะนนทกเพราะว่าใช้มุกกิ๊กก็แกคงโดนล้อไปเจ็ดชั่วโคตรสงสัยต้องโทษคนคิดล็อกถ้าแกกล้าเข้ามาปะทะข้าคงชนะไม่พลิกล็อกนี่แปลงเป็นหญิงมาชวนเต้นแกควรไปเล่นติ๊กต็อกหาว่าใช้อำนาจแกไม่ถูกนี่แกมาเวียนมาดูดแกแหละกองที่สุดถ้าเป็นกลียุคแกเหมือนพวกตูตะกับพังมาถูกสิบเสียงข้าร้องปูที่เราจะรานรกรังแกนนทกรันเธอที่ถูกบอกจะเอาตาเป็นคนธรรมดาแล้วกลับมาวัดไงจึงมีสุครีพลูกของพระอาทิตย์มาเป็นสหายทัพมีหนุมานลูกของพระพายคือชีพได้เพียงนมไหลพัดส่งนอนบนไส้เกิดเป็นพี่เพลงนี่มันทุเรศกันไปสัตว์หลอกยักษ์คนน้ำอมฤตนี่ก็พระอินทร์บงการลูกแกทำเลวกันหน้าด้านด้านเราหาว่าข้าเป็นคนพาลสวรรค์นรกพิภพบาดาลข้าจะกำราบทุกวงการแล้วเอาเรื่องชั่วของพวกแกมาอาแผ่นดินลงกาข้ามีจักรตรีคาถามีงาถูไว้อยู่รอบข้ามีสอนพเนินมาขันตัวมอนเกาทันฉันแค่อยู่นอกบ้าน20กอนสัตว์ตางไฟไม่มีใครอีก แรงตีไม่มีอาวุธแต่พร้อมจะถีบยอดหน้า
พอจะแพ้ก็ร้องงอแงทำหาแต่ความทัดเทียม แต่ตัวแกได้ครองลงกาเพราะบารมีพ่อลัสเตียนสถาปนาตนเป็นยักษ์ใหญ่สุดท้ายเป็นได้แค่ยักษ์เครียนข้าได้อวตารมาโปรดแบบโหสัตว์รัสเซีย จะยักษ์เป็นหมื่นพระยามาเจอพระรามต้องนอนพงาไปกุมประกันถึงโมกษัตริย์ยังโดนสกัดจนสิ้นสภาพอินทรชิตยังต้องกระอักเป็นอาณาจักรอยู่ในอำนาจข้าหลับสบายตอนหนุมานก็ยี่ดวงใจของไมราบแกถอดดวงใจยังแพ้เดี๋ยวข้าจะแห่ฉลองใหญ่เชิงรบของข้ายับยนยิ่งนักส่วนแกมันยักษ์สมองไก่ไปอัญเชิญฤาษีโคบุตรอาจารย์ของแกมาสอนใหม่ว่าเวลาตายของทศกัณฐ์คือตอนพระรามแห่งสอนไซ
โอ้ยฝีมือเท่าหมากินแฟบอย่าทำมาแอคเป็นคนกล้าแกชนะอินทรชิตได้เพราะควบพละไปรุมฆ่าคนที่ปราบไม่ราบจนพ่ายคือหนุมานกลายร่างแล้วแกได้ถามตัวเองหรือยังวันๆแกทำอะไรบ้างแกไม่มีสิทธิ์มาเถียงข้าแกงเพราะเพียรฝึกวิชาส่วนการรบที่แกชนะฝีมือคนอื่นเกือบทุกคราวัดระดับของแกจริงๆแค่เด็กชั้นปีอนุบาลและแกทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าแกไม่มีหนุมานไปเอาผ้าอ้อมมาใส่ถ้าแกทำได้แกหลบหลังธงรบไม่มีลูกน้องข้างท่านอย่าคิดสรณามาท้ามาชนโทษถ้าแกไม่โกงไม่โกงข้าพร้อมจะชนไม่มีหมื่นพลรบเพราะข้าเก่ามาตั้งแต่ยังใช้ AKA ว่านนทก